เครื่องนับพร้อมคัดแยกเหรียญ COINMATE รุ่น CS หกศูนย์ศูนย์ A มือสอง ความเร็วในการนับ 600 เหรียญต่อ หนึ่ง นาที ความจุช่องใส่เหรียญ สองร้อย ถึง หกร้อย เหรียญ ชนิดของเหรียญสกุลเงินบาท เส้นรอบวง Diameter ตามขนาดของเหรียญแต่ละชนิด ศูนย์จุดสองห้า ศูนย์จุดห้าศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า สิบ แผงควบคุมมีจอ LED แสดงผล การตั้งโหมดนับตามต้องการเป็นชุด สาม หลัก และแสดงผลการนับ ห้า หลัก และปุ่มกดขนาดใหญ่ สามารถตั้งโหมดการนับได้ทั้ง โหมดนับต่อเนื่อง Continuous Counting Mode โหมดนับเมื่อสั่ง Preset Counting Mode โหมดนับสะสม Accumulation Mode สูงสุด เก้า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  และโหมดนับตามต้องการเป็นชุด Batch Mode ตั้งอิสระ หนึ่ง ถึง เก้าเก้าเก้า แสดงมูลค่าของผลรวมของเหรียญทั้งหมด และมูลค่าของผลรวมของเหรียญแต่ละชนิด ตัวเครื่องทำจากเหล็กคุณภาพดี แข็งแรง ทนทาน เหมาะสำหรับงานหนัก มีหัวต่อสำหรับถุงใส่เหรียญสำหรับการนับในปริมาณมากจำนวน สอง หัว มีข้อความแจ้งเตือนเหตุขัดข้อง และความผิดพลาดที่เกิดขึ้นระหว่างนับ Error Message ขนาดของเครื่อง ห้าร้อยสิบ คูณ สองร้อยแปดสิบ คูณ สามร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร น้ำหนัก สิบหก กิโลกรัม สนใจติดต่อพอส kaidee โทร ศูนย์เก้าศูนย์ ห้าสามเก้า สามศูนย์ศูนย์ศูนย์ ไลน์ แอด kaidee free